หากคุณเป็นคนที่สนใจในโลกของแฟชั่น ชื่อของแฟชั่นดีไซเนอร์ญี่ปุ่นอย่าง Yohji Yamamoto ก็น่าจะเป็นอีกชื่อที่คุ้นหูคุ้นตาไม่แพ้แบรนด์จากยุโรปอย่างคริสเตียนดิออร์และอีฟแซงโลลอง โดยการออกแบบที่มากกว่าแค่ความสวยงาม แต่ยังบอกเล่าถึงวัฒนธรรม ความคิด และทัศนคติ ผ่านการตัดเย็บอย่างพิถีพิถัน เลยทำให้งานของ Yohji Yamamoto เป็นมากกว่าแค่เสื้อผ้า ไม่ว่าจะ10 ปีผ่านไป ก็ไม่มีคำว่ายุค ไม่มีคำว่าสมัย ทุกอย่างเราจะมองเห็นตัวตนของเขาอย่างชัดเจนในงานที่ออกมา หากใครหวังว่าสารคดี Yohji Yamamoto Dressmaker จะทำให้คุณได้รู้ประวัติศาสตร์ของสุดยอดแบรนด์ที่อยู่มากว่า 30 ปีอย่างละเอียด อาจจะต้องผิดหวังกันได้ครับ เพราะนี่คือสารคดีที่จะพาเราเดินทางเข้าไปอยู่ในตัวตนของคนที่ชื่อโยจิ ชายแก่วัย 74 ปี ที่ยังคงตื่นขึ้นมาทำงาน และตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่ายังไหวอยู่หรือเปล่า ตัวสารคดีพาเราไปสำรวจการใช้ชีวิต มุมมองต่อโลก ความรัก และวงการแฟชั่นของ Yohji Yamamoto อย่างตรงไปตรงมา จนทำให้เราได้รู้ว่ารายละเอียดในชีวิตประจำวันเหล่านี้ ถูกเขากลั่นกรองมาเป็นผลงาน masterpiece ในแต่ละซีซั่นได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ตายจากไปตามกระแสแฟชั่นนิยม หรือความหวือหวาของวงการแฟชั่นอย่างที่เราเข้าใจ อีกหนึ่งจุดเด่นของสารคดีเรื่องนี้ก็คือ การไม่พยายามแต่งแต้มสีให้มีเรื่องราวอย่างที่สารคดีทุกวันนี้ชอบทำกัน แต่ค่อยๆบอกเล่าเรื่องราวอย่างสุขุมและเรียบง่าย ปล่อยให้เรื่องราวที่เผยออกมาทำงานด้วยตัวของมันเอง ซึ่งไอเดียนี้สอดคล้องกับงานออกแบบของ Yohji Yamamoto ที่เป็นกบฏทาง pattern และมักจะลดทอนรูปแบบของ pattern อย่างที่มีมาเสมอ ดังนั้นอย่าหวังว่าจะได้เห็นการตัดต่อที่เร้าอารมณ์และดนตรีประกอบอันจัดจ้านเด็ดขาดครับ เพราะตลอดเรื่องเราแทบจะนับครั้งได้เลยว่ามีเพลงขึ้นมากี่ครั้ง ภาพรวมของ Yohji Yamamoto Dressmaker อาจไม่ใช่งานที่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยรู้จักกับโยจิเท่าไหร่นัก ถ้าใครสนใจจะไปดู ผมก็ขอแนะนำให้ลองทำการบ้านกันก่อนสักนิดนึงก็จะดีครับ แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของโยจิอยู่แล้ว สารคดีเรื่องนี้ก็ยิ่งจะทำให้คุณหลงใหลในเสื้อผ้าหรือรองเท้าของเขายิ่งกว่าเดิม Yohji Yamamoto Dressmaker ฉายแล้ววันนี้พร้อมซับไทยที่ Bangkok Screening Room เช็ครอบฉายและจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ที่ bkksr.com ครับ ถ้าคุณเป็นสายแฟชั่น ก่อนจากกันไป บอกผมหน่อยครับ ว่าแบรนด์ไหนที่ทำคุณอดใจไม่ไหวทุกครั้งที่ออกคอลเลกชันใหม่ เพราะวันนี้จดอ Just Do It มีบัตรชมภาพยนตร์มูลค่า 300 บาทที่ BKKSR มาแจกให้ 1 ใบครับสำหรับคนที่แชร์คลิปและคอมเมนต์คุยกับเรา ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ ก็สนับสนุนกันได้ครับ ที่ patreon.com/justdoit และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีก ก็ติดตามพวกเราได้ครับ ที่ Facebook และ YouTube Channel จดอ JUST Do It พิมพ์ Just It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับผม
For love, you gotta do it for love. We gotta do it for love, for love.